นะครับ ตัวนี้นะฮะ 7.1 แรงม้านะครับ 660 แมกนัมบาร์ 36 นะครับ บาร์ 36 ตัวนี้เป็นหัวเฟืองนะครับ เป็นหัวเฟือง โซ่จะเป็นโซ่3/8ใหญ่ครับ เป็นโซ่3/8ใหญ่ บาร์ตัวนี้ เป็นระยะสูงสุดนะของ 660 นะครับ ที่ตามสเปคเขาได้เขียนไว้นะฮะครับ จะไม่โหมมาก ไม่โหมมาก ผมไม่ต้องใช้ลอกเลยช่วยนะฮะ ไม่ต้องใช้ลอกช่วยงานนะครับ ใช้ความคมของมันเนี่ยฮะ ค่อยๆดูดเข้าไปนะครับ แค่ประคองอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะฮะ ไม้หมดแล้วนะครับ เหลือนะต้นว่านะฮะ ต้นว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ ตัวนี้จะทำเป็นขาโต๊ะนะครับ ขาโต๊ะกลม ตัดครึ่ง ตัดครึ่ง ตัวนี้จะผ่าแผ่นแล้วก็จะสาธิตโดยใช้ขอนนี้นะครับ มีรูเป็นช่วงปลายละ มีรูนิดหน่อยนะฮะ มีรูประมาณ 20% นะครับ ด้านบนนี่ตันละ ด้านบนนี้ตันเต็มพอดีนะฮะ เราก็จะผ่าแผ่นออกมา ตัวนี้ได้หน้า โคนเนี่ย80นะครับเนี่ยด้านโคน 80 90นะฮะ ด้านหัว70นะครับ ด้านหัวนี่70แต่ตัวเนี้ยมันผ่าได้ แค่60นะครับ60ถึง70เนี่ยไม่เกินนี้นะฮะ จะต้องใช้แท่นใหญ่นะครับแท่นใหญ่ วันนี้ 084 AV จะมาปิดเกมนะครับ 084 AV บาร์66จะมาปิดขอนนี้นะครับ นี่ไม้พลึกนี้ด้วยนะฮะไม้พลึกตัวนี้ก็จะผ่าด้วย แท่น 084 AV 66 นิ้วนะครับ จะผ่า ในลายขวางนะฮะคือจะผ่าลงไปด้านนี้เลยนะครับ ลงไปขวางแบบนี้เลยนะฮะ เป็นการ วอร์มเครื่องครับอุ่นเครื่องให้เครื่องได้ มาพิสูจน์ที่นี่ด้วยนะครับมาใช้งานที่นี่ด้วย พอได้อยู่ฮะชิ้นงานทั้งหมดนะครับ ที่ได้อยู่ตรงนี้แล้วฮะ ลำเลียงด้วยรถเข็น hand lift ตัวนี้นะครับ นี่ฮะไม้พลึกครับประดู่ หน้า20นะครับ ไม้พลึกนี่ไม้สัก ประดู่ ทุกชิ้นที่กองอยู่ตรงนี้หนา 2.5 นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ นี่ไม้พลึกนี่มีรูนะ ก็ทำการ แบ่งสัดส่วนนะครับเฉลี่ย น้ำหนัก เท่าๆกันนะการใช้งานก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ จะเอาไปเรซินหรือว่า จะเอาไป freeform ได้หมดนะครับ นี่ประดู่ สวยๆเลยฮะ น่าจะเป็นไม้ว่านะครับ ไม้พลึก โอเคครับ